สวัสดีท่านผู้ชมเราพบกับป้าน้อยอีกแล้วมื้อนี้ป้าน้อย่อยเที่ยวกินยูที่ป้าน้อยยูที่สวรรค์เซโนหรือว่ายูที่เซโนเล็กป้าน้อยดีใจลายที่ว่าข้าพเจ้ามา้อยที่บาดาลยมาสวัสด์เซโนริมื้อนี้ป้าน้อยยูที่สามแงกทางแยกเบื้องนี้จะไปปากเซนะการแงกเบื้องนั้นแม่นจะไปสวรสดิ์นาคีนเองสำหรับมื้อนี้ป้าน้อยจะ เดินทางมาแต่เวียงจันทร์จะมาพักกินข้าวเที่ยงอยู่นี่ละตอนนี้ป้าน้อยฮอดไปที่เที่ยวมหเนี่ป้าน้อยจะพามาเบิ่งปิ้งไก่้ที่ว่ามีชื่อเสียงยูเซโนนี่ป้าน้อยจะพาทุกคนไปเบิ่งว่ามันจะเป็นตาแซบซ้ำไดจะสมคำล oh. ้ำหนึ่งบจะเป็นคืออดติดตามมาได้มาเลยการที่มาซ้อมแหละตอนนี้ป้าน้อยก็ยู่ที่ฐานนี้ซึ่งเป็นอีกกุ่ม ผลิตภัณฑ์ยี่ก่ลาดเซโนทุกบ้านใส่อุดมสำหรับหานีถือว่าได้ขายดีแล้วกับเป็นต๊ะแซ่สำหรับยิ่งไก่ลอดเพื่อว่ามันเป็นเต๊ะแซ่ับไก่สำหรับนไหนจะของฮานบูมีลนวนี่ไก่ลาดเป็นตะแซ่เท่สำหรับยิ่งไก่ลาดตัวนี้มันไก่ลาดเท่ดูถือว่าเป็นตะเต๊ะปันหอยจะพาเข้าไปสี่มือว่าจะแซ่ตำใด่สุกคำรับหร่อบอไปไปเลย ผส,สำหรับปิง้งไกยูฮานนี้นี่ถือว่าจะเอาไก่ลาดมาปิ้งโดยเฉพาะเลยแล้วก็เอื้อในสูตรพิเศษสำหรับหาน,นี้ถือว่าได้ขายดีเดินปิง้งไกเซโนที่มีือเสียงอยู่ที่สวรรค์นาคีจากปิงก้งไกแล้วก็ยังมีปิ้งกบธรรมชาติอีกที่ว่าปิต,เตาเตนได นี่จะเมนเจ้วน้ำป่ากินกับไก่ลาดนี่ถือว่าสุดยอดเลยแต่แซ่บายนี่จะเมนสตม้มสำหรับ่านปิ้งไก่ลาดกุ้มผลิตภัณฑ์ปิ้งไก่ลาดเซโนนตัวนี้นี่ถือว่าจะใส่ตู้เก้วถือว่าจะห,กหักษาความสะอาดได้ดีเลย และตอนนี้ปาน้อยจะมาสัมภาษณ์เลยผู้ขันเจ้าของที่ใกล้เค่ียงกับร้านีนี่เป็นคือไหโดยเจ้าสบายดีสบายดีโดยยางให้เล้ยแนะนำเกี่ยวกับอันทางของเขานี่เป็นคือไหนเจ็ดนะคือสดใสเจ็ดคือน้อยโดนใจลากเจนนอยได้ขายดีบอขายดีขายมือหนึ่งหมดจกโตมาเนี่ยมันจะเกลี้ยกบมันจะร้อยโตงโอ้หัวเรศขายดีสุดของเขาในการที่ไกล้เคียงรับสุดที่เจ็ดบอ แ่บบสุดืาลเืเนน่นี่คือเน้ธรรมดาใหสำหรับคนที่มาขีจไกยูหานเลยนี่นี่แม่นคนมาแต่ทางใดมาหลายทางนะที่ใช้คืเนมาไปจะกนจะนี่บั๊ก้ามาที่ไปใจเนี่ยเจาอันโดยเหตุป้ายเกี่ยวกับนสินค้าเป็นสินค้าอุดมลยบอของเาเนี่ยนป็ทขาดอ้อาบสินค้าีะจะกีะ เชิญชวนทุกคนมากินทุกคนทุกคนมากินีีโรโครของคุณที่ขอใจของมากันน้องมารยเจ้าพี่จะมาาของเจ้าของข้าวไก่แซบเซโน ไกคนงามน้ำแห้งนะบอติดแบบตบบบิ๊กต๊อกใช่ไหมคือติ๊กต๊อกเป็นจ้าไหนแซ่บบอแนนแซบบะฮอร์เซโนต้องติดปีกไก่โดยเฉพาะมันกินปีกไก่มันจะได้บินบินบินไปน้ำกัด <c oughs> น้ำปีกไก่แช่แช่แซ่แช่ชชกินปีกไก่กับหยังมื่อีน <c oughs> กินตาบักูทั่วกับ แกงน้งไม้แกงใส่เห็ดดำอีกแซ่บแซ่บเล็ตอนนี้ป uh ้า huh น้อยจะมาสีเบ่งว right? ่าปิ้งไก่ซิโนแซ่บสมขำดำดือหรือบอนนี่แทนแทนปิดตาแซ่บลายปิ้งไก่นี่ก็ถือว่า สะอาดสุดแล้วก็ไม่อีกไก่ลาดรอยเปอร์เซนต์อีกปาะน้อยจะมาสีมาเป็นคนหลักโมมีแต่เฉพาะป้งไก่ไอ้โมนี่เขายังมีเจลอีกเจลน้ำป่าเจลน้ำป่านี่กินกับป้งไก่นี่ถือว่าเข้ากันเลยนอกนั้นก็นยังมีตับมักทั่วอีกเสพตํามักทั่วตาบมัถั่ว,วนี่ก็แเมนของแถมมาตา,าเลยเพื่อนาของแถมเดียนน๋ยวจะมีเม่น แกน้อมใหม่ไส่เห็ดโอ้โหมาเป็นตาแซบหลายเข้ากันหลายอ้โอดอยจะมาสีมงว่าเป็นคือไรโอ้โจิ้ิมตัวแดก็น่องจิมาสีมิ้งไก่ก่อนมาเป็นคืออะไรอ้าโมเดน้มันอุ้ยหลืองน็อายข้างๆไม่ใช่ไหนอายแซบบอแซบแซบแบปีไก่กับแซบจำตะแซบน้าเศษๆมาห่อมาเอมากินน้ำกันมาชิน้ำกันลองลองสีมึงกับข้อเหนียวหอนๆอสมึงก่อน แ,เแ,เแ,เแเรเสียงประกอบหลังจากที่ป้าน้อยได้กลิ่นก็ถือว่าเซ็สมคำล่ำลือได้ถ้าหากว่าท่าได้ไกลไปไกลามากก็จะลืมมาเว ปิ้งไก่อยู่ที่เซโนนี่ถือว่าแซ่บหลายถ้าว่ามักคลิปนี้กันลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้อยเดอเดอร์สำหรับคลิปต่อไปป้าน้อยจะพาไปใส่นั่นกันลืมติดตามเดอเดอร์สำหรับคลิปนี้ป้าน้อยขอลาไปก่อนบ๊ายบายกินข้าวกินข้าวกินข้าว